สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผมเช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก่อนไปขอนแก่นครับพี่น้อง ก่อนไปทำธุระขอนแก่น
นี่ก็หม่องหนึงติ
แม่น
สาวน้อยติ
ห้องพักแดนเซอร์
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันมีหลายหม่องแต่เครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
โอ้ย มาเฮ็ดห้องนอนอยู่นี่เหรอ
อืม
เฝ้าดูเฝ้า
สิมาเฝ้าให้ติ
เฝ้าห้องแถว
บรรยากาศก็ดี
แต่ว่าดิ
เฮ็ดแล้วแล้วดี
ลอยเมียบ้านอยู่ คิดฮอดร้านหน่อยวะ
ครับสวัสดีครับ โอ้มาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง
ครับ
เห็นแต่ ในทีวี
นี่
แท้มันเป็นที่ตัวนี้นะ
โอ้นี่ละพ่อเป็นสิละ ปรับปรุงใหม่
ดี
เฮ็ดให้ทีมงาน
นี่ครับ ป้าตะพอมาเบิ่ง
นะครับ
มาเบิ่งนำ
ถ้ากันปรับปรุงนี่ละพ่อ
เข้าท่าเข้าท่าอากาศเย็นสบายปลอดโปร่งออกซิเจนเยอะ
งาน
บ่อยากเว้า
ครับผม
อากาศดีเด้อพ่อ
โอ้ยแหลมบ่มานอนอยู่นำหมู่นี่ติ
เราขั้นมากแล้วพ่อนี่ละ เฮ็ดนี่ก็ดี โอ้ยของนี่ ของล่างแล้วคือของนอก
ต่อไปก็จะเป็นการเจ
เฮ็ดแล้ว
ของนอน
าะหน้าต่างอีกเด้อเพื่อให้อากาศมันรวง
โอ้ขอท่าขอท่า แต่ว่าสร้างเนาะเฮ็ดมันก็ดีเลย
ผนังก็จะไปเก็บสีแล้วว่าถ้าสี ให้มันดูดีเพราะว่าปูกระเบื้องไหม
อันนี้ก็จะปูกระเบื้องไม้เบิด
แม่นครับ
อ๋อ
เพราะเรื่องสีมันกับ ดูเพราะอันนี้มันก็ทาสีไหม
ครับ เก็บสีมันหนาอยู่แล้วเนาะ
ให้มัน แม่นครับ
มันเย็นถ้าสีเลือกสีที่มันเย็นตาแม่นครับ
ให้มันสะอาดตาเลยครับ มันจะเข้ากับพื้นพอดีครับปูกระเบื้อง
มองปวกกิน
น้ำเขาจะย้ายออกเบิดบ่เนี่ย
แม่นครับ
หรือว่าลอยไปจังซี่
บ่ตัดออกยกเลยหมดเลย
มองปวกกินบ่มีเลยเดี๋ยวบ่จงไว้ให้ปวกกินจังไว้เลยติ
อ๋อ
พวกอดแล้วพออยู่นี่ <laughs> พวกเบิดสิทธิ์
เอ้ยจมน้ำหนาปวกมันนี่
อันนี้ก็เจาะอยู่มาพ่อ
จอครับจอ
หน้าต่างเจาะ
ต้องจอระบายอากาศ
จมน้ำหนาปวกแล้วบัดนี้ โอ้
แล้วตอนนี้บน
เยี่ยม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 เป็นตาอยู่เป็นตานอนพักผ่อน
น้ำซ้อมมากเลยว่านอนเลยอากาศดีๆ
เออ
เวลาพักผ่อนโอเคตัวไม่พอ
เออ
มาวุ่นวายเสียงคนดังเขาก็นอน
อันข้างนอกมันเป็นหยังไงบัดนี้
อันนั้นมันเป็น โล่งของเก่าเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้เลี้ยงนกกระทาเพิ่นนะ
เป็นนกกระทาเลยกว่า
โล่งของเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะนะ
ของเก่าเพิ่น
แต่ว่าก็รอเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิ ดัดแปลงเป็นอิหยังบ่ทันได้สรุปนะ
บ่ทันคอมเมนต์มาอยู่
โอ้มันก็มีโครงการเป็นปรับปรุง
คันพี่น้องมีไอเดียนี่พี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อว่าเป็นตาเฮ็ดเป็นอิหยังครับพี่น้อง แต่พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้ว
สถานที่มันเหมาะนะเป็นตาเฮ็ดบางอยู่บางเศร้าอยู่หรือบาง
อันนี้บ่ทันได้สรุป บ่ทันได้คอนเฟิร์มอยู่ว่าเฮ็ดเป็นอีหยัง สิเฮ็ดดัดแปลงเป็นอีหยัง คันสิเอามาเก็บของ ตอนแรกว่าเฮ็ดเป็นเก็บชุดเก็บของเก็บอีหยัง มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือมันโล่ง มันกว้าง ข้อเสียคือมันบ่มีผู้เฝ้า
ก็อิฐขึ้นมา
เออ
ผู้เฝ้าแล้วครับ เอาชุดเข้าไปนี่ เอ้ย เอาบ่
นั่นแหล้ว มันต้องมีคนสแตนบายอยู่นี่นะ มันสิปล่อยไว้บ่ได้เด้ คันเฮาเอาของมาเก็บนี่นะ
ก็แม่นตั๊ว ต้องมีคนดูแล
ครับ ต้องมีคนดูแล พ่อมาดลาวเสนอตัวอยู่แม่นติ <laughs> ให้มาดูแลให้นี่
คนดูแลล่ะ จังแม่น ของมาไว้
ด้านหลังก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็สิได้แยก จักหน่อยก็สิได้แยกไอ้ห้องน้ำทำลายอีกบัดนี้ ห้องน้ำบ่ได้อยู่ทางในเด้พี่น้อง ห้องน้ำอยู่ข้างนอก อันนี้เพิ่นจ่งไว้เพื่อให้เจ้าของได้เข้าซื่อ อันนี้ห้องน้ำก็สิออกเบิด ครับ อันนี้หาฉุกเฉินเพิ่นว่าคันเบาก็พอทางนอกได้อยู่ แต่ว่าคันหนักนี่ล่ะพอได้ฉุกเฉินพอได้เข้านะ เพิ่นก็เลยยังจ่งไว้อยู่สำหรับห้องน้ำเนาะครับเนาะ ห้องน้ำสิไปอยู่ทางนอก ด้านนอก นี่สิมาอยู่ด้านนอกด้านนี้ครับ สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์ บางคนคอมเมนต์ว่าผู้รับเหมาสร้างชุดนี้ อันจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นงานซอย เพิ่นซอยลูกเด้ พ่อมาดนี่ส่ำเป็นพ่อซ้อเด้พี่น้อง เป็นพ่อน้า เพิ่นเลี้ยงซ้อมาแต่น้อยนี่ คือเพิ่นมาซอยซื่อๆเด้ ค่าแรงเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้หยัง บ่ได้คุยอิหยังกันเด้ พ่อมาดนี่ สำหรับพ่อมาดนะพี่น้องนะ ผมอธิบายให้พี่ให้น้องได้ฟัง ให้พี่ให้น้องได้เข้าใจว่าเพิ่นบ่แม่นผู้รับเหมาเด้ เพิ่นมาซอยลูกเพิ่นเด้ <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คืออัปเดตไปเรื่อยๆครับ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้หยังปานใด
บอกเลย
ครับ
พ่อมาเฝ้า พ่อบ่หลาย เอา
นี่เห็นบ่ แต่พ่อขอเงินเดือนลูก 25,000
ขอ
ค่าเฝ้า ค่าเฝ้าว่าซั่น
ค่าห้องเนาะ รู้ว่าน่ะพ่อยังสิว่าเอาหมื่นเดียว อย่าเฝ้า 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 ให้ราคาลงกว่านั้น
โอ้ อย่าใจดีปานนั้น
อย่าใจดีปานนั้น
นี่พ่อเฮ็ดหยัง
ไปทางจักหน่อย
พ่อเฮ็ดหยัง
เฮ็ดไอ้แนวตากชุดให้นางกุ้ง
โอ้ เนี่ย แต่ลาวตากชุดเนาะ
ลาวตากชุด เวลามันออกไปลำ แม่นว่า
ครับ ครับ
เฮ็ดกว้างแท้เลย กุ้งว่าซั่นดอก เอาส่ำนี้ล่ะพ่อ โอเคแล้ว ตัวนี้ก็สิ ตัวนี้ก็สิสุบมานี่เนาะ ตัวนี้ก็สิสุบมานี่
โอ้
เอาไปว่า เพิ่งเห็นฮอดอันซุ่มแต่งตัวที่ว่า
ประเด็นอันนั้นผมยังฝากไว้อยู่เด้อ อันประเด็นขาโซลาร์เซลล์ผม เดี๋ยวจังว่ากัน บ่ทันได้ฟ้าวดอก ไอ้ขาโซลาร์เซลล์อยู่บ้านนะ <laughs> ใช่ไหม ครับ แต่ว่าเอางานทางพี้ให้มันแล้วก่อน อันนั้นเป็นประเด็นหลังดอก
ไม่ยากหรอก
นี่ตู้ไปกัน
ตำเอาข้าวเดียว
ตำเอา ตำเอาข้าวเดียว
อันนี้
กลางกว่าจัก 3-4 วาเด้อ ก็มีเศษมัน
ครับ บ่ คันไปบ้านผมสิเบิ่ง บ่ 3-4 วาแล้ว เอา เขาเอิ้นกำหนึ่ง เส้นหนึ่งนั่น
โอ้
คันอยู่ทางพุ้นเขาเอิ้นเป็นกำ
เป็นกำ
ครับ ก็เลยว่ากำส่ำใด โอ้ย กำด่างแล้วว่า โอ้ย กางว่าก็พูดแล้ว มันเป็นสาเฮานี่
นี่สิบ่ 100 เมตรกำหนึ่ง
ยังว่า
100 เมตรแล้ว
บ่ต่ำ
บ่ขาดดอก
ได้บ่ แม่นบ่ต่ำบ่ บ่ต่ำบ่ ตัดเครื่องนี่
เออ
เอาไว้เสยก็ได้เลย ซ้ำเย็น
อันนี้ซื้อด่างตลาดมาลงสองสามเทื่อ พอลงปั๊บ กางสิแล้วแล้ว บัดขึ้นมาเลยปุ๊ด บุ้มบั้มบุ้มบั้ม มาเบิ่งขาดเจ้าวาว
มันเอาบ่อยู่ มันน้อย มันน้อย มันเอาบ่อยู่
ด่างหัวเขียว ด่างใยบัว
ตำขาดเบิดเป็นฮู้ซูซีวี
แดนสายซื้อกระติด
มันเอาบ่อยู่
แต่ว่าหังดินสองเทื่อ
เออ
ล้ม
พวกพระเฮาว่าสิยึก สิไปยึกกดเอานะ สมมุติว่ายกด่างกันยัง
คือเขาสีไป
ด่างซื้อมากางได้เทื่อเดียว
ด่างใยบัวเนี่ย
ขาด
เขาเอิ้นด่างใยบัว คือบ่ได้กางโซ่ไว้ จุ่มลงเอาขึ้นเลย
ซื้อสามเทื่อ ได้กางอันละเทื่อ
เว้ย
เศร้าแต่ละ
ได้ปลานิลเทื่อละ
มันนี่หัวเขียว หัวเหลือง คือยังเขาซื้อเหล็กเนี่ย ได้หัวเขียวก็สิได้เส้นใหญ่ คือจังเขาได้แหน่ะ
ได้หัวเขียว
คันติดเนี่ย คันบ่ปลดออกตายปั๊บ
เอ้า
สวัสดีครับ
แม่คือว่าสิบ่ลงรถ ลงบัดนี่
อยู่โดน เบิ่งทรงอยู่โดน ถ่าโดนเด้
ถ่าโดนเด้อ
ปวดขาตัวเนาะ
นี่พี่น้อง
ผมนอนผม
นอนกับผม
นอน
ประมาณนั้นนี่
เข้าไป เข้าไปแล้ว
ครับ
เข้าไปแล้วคราวเดียว พอเขาเห็นหน้าก็ออกมา
เงียบดีอยู่สิแม่ บ่คืออยู่ในเด้
โอ้ บักนาวคือดก
ดกจังหวะ บ่อึดกินตำบักหุ่งจังหวะ
เจอบักนาวแล้วเด้อ
บัดของเฮาคือบ่เปลี่ยน
ของเฮา
อย่าว่าแต่หน่วยเถาะ ต้นยังบ่ใหญ่เลย
ผมมาตัดแต่ง ตัดแต่งก็แล้ว
ดกคักพี่น้อง
แต่สะออนอยู่บักนาว
ทำท่าเอามีดหะเอาเนี่ยอาจารย์ ทำท่าหะ
บ่ใหญ่ตัดถิ่มเด้อเด้อ
เออ เอาอีหลีเด้อ มีขนอยู่เด้อ
ดาดเด้อ
ดาดเพิ่น ทำท่ามีดหะเพิ่นว่าสิตัดถิ่ม เพิ่นสิย่านเขาตัดบ่เป็นหมาก
คุณแม่สิไปหาหมอติ ปวดขาติ
ปวดขา
เฮ็ดเวียกหลายๆ จังซั่นล่ะ
เฮ็ดเวียกหลายปวด มันก็เลยลงขา
ขอให้
เอาบัดนี้ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวสิได้เดินทางไปขอนแก่นแล้ว สิได้พาท่าแม่ไปหาหมอ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ